เห็ดปวกว่าซั่น เห็ดปวก หังบ่ฮู้ว่าเห็ดปวกหยังว่าซั่น เห็ดปวกหยัง
กราบผมฮะเอาให้เราให้ถึงบาน
ใส่
เดี๋ยว
<laughs> นี่เห็ดเผิง
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
นี่ดอกสี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับหนุ่มอีสานมอมอแม่แม่ มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบแปด กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ เวลาบ่ายสองสี่สิบพี่น้อง มื้อเช้ามันฝนตก หนุ่มก็เลยบ่ได้มาแต่เช้าหนุ่มเลยมาตอนบ่ายๆสิพาพี่น้องมาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่า นี่เดี๋ยวนี้หนุ่มกำลังหาเห็ดละโงก ไปลุ้นนำหนุ่มจ้า นี่บ่ทันได้หยังจักดอกนี่ ไปลุ้นนำหนุ่มหนุ่มมากับอ้ายสองคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ายสองสี่สิบเกือบบ่ายสาม ติดตามรับชมนำกันจ้า กับอ้ายสองคนพี่น้องมื้อนี้หมู่เพิ่นบ่มานำ
เห็ดไข่หน่อย
นั่นเห็ดไข่น้อย
นี่ตัวน้องคนนึงเอามั่ง
เห็ดปวกน้ำฝนอยู่เหงาไม้ เหงาไม้ใส่เนาะเอาเห็ดไข่ก่อนพี่น้อง ไข่น้อยเฮา มื้อคืนก็มาอืดอืด หายากล่ะ มื้อนี้ก็มาลุ้นมาส้มนำกัน ใส่ละเห็ดปวกน้ำฝนโอ้นี่
เกิดมันก็เกิดหลายมือทุกคน
เห็ดปวกน้ำฝนพี่น้อง ได้หยังก็เอามื้อนี้ นี่จ้า เห็ดไข่พี่น้อง โอ้เห็ดไข่ขาดเห็ดไข่ห่าง อืมแม่งกิน หนุ่มก็คงบ่เห็นเนาะ เบิ่งติล่ะ จะบังใบไม้อยู่วัน พอได้พอได้
คนนี้บ่เคยเกิดหลายมันเกิดดอกเดียวก็ว่าเก่งแล้ว
ขาเอาออก นี่เดี๋ยวพี่น้องแม่นหยัง โอ้เห็ดไข่ตัวล่ะ
เนี่ยมีอีก
แม่น
เอา
กะโหลกกะลา ซองกันน่ะคือว่ามีดอกหนึ่งอยู่ไส
มันสร้างโพด
โอ้นี่พี่น้อง ขึ้นหมู่หนุ่มก็มาอยู่หม้องนี้มันหั้งบ่ทันขึ้น เช้ามามื้อใหม่มาก็จั่งได้ ไป
ต้องได้อยู่ อืมเอามั่ง
โอ้ นี่เห็ดไข่พ่น
มีดอกหนึงมีดอกหนึง
บ่
มีดอกหนึง มีแหงงาม
โอ้ พ่นนี่ได้สองดอกพี่น้อง มันจะเป็นเห็ดไข่ขาวเนาะเห็ดไข่พ่นเนาะ
นี่แหละนี่ก็สิได้รุ่นน้ำพ่น
อืม เห็ดผึ้งแต่พี่น้อง แล้วก็นี่ ใกล้ๆกัน อุ้ยยุงหลายนุ่มบ่ได้จุดยากันยุงอยู่ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง จ้าไอ้ไว้ให้เพิ่งแต่ดอกหนึ่งยุ่งเหงาติว นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ให้เพิ่งแต่ให้เพิ่งแต่ เห็ดไข่พี่น้อง นี่ เห็ดดินพี่น้อง พี่น้องนี่เห็ดเผิง เห็ดเผิงน้ำอ้อยจ้า เห็ดไข่บานว่าซั่น
เป็นเอ็น
พี่น้อง
สิทำได้
ไปเบิ่งกันเอาได้บ่ เมื่อคืนเฮาก็มาอยู่ดิ บ่เห็น ชันสูตรกันนะ โอ้แข็งแข็งอยู่เด้อ หาว่า แม่งจอกระซางแข็งอยู่ เอาพี่น้องเอา ให้เพิงพี่น้อง อืม เอาได้ แล้วก็ให้น้ำหมากพี่น้อง เนี่ย โอ้เอาได้แต่ดอกเด้อ พี่น้ำถุง
เออ
เออ
นี่ดอกนี้
นี่ดอกหนึ่ง
บานนั่นดอกนั่นล่มบ่ฮู้ว่าสิเป็นสภาพใด
จ้ะ
แต่ว่าคือว่าเฒ่ามันถึงล่มเฮ็ดหยังเฮ็ดนี่
เห็ดเผิงพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่กับถุงพะนะ โอ้มีหอดเห็ดอันนี้
ซำนี้ก็รู้แล้วยามเห็ดมันอึดพอสามดอกอยู่นำกัน
อืม อืม
ธรรมดาพอทีละดอกเท่านั้นตัว
นี่ดอกที่สอง โอ้มันหล่มซื่อๆมันบ่ได้เป็นหยัง นี่ นั่นพี่น้อง
กี่ดอกบ่
นี่ดอกที่สาม โอ้
นี่ว่าเฮ็ดไข่ว่าอยู่นี่
ได้หลอดเครือคักเด้อ
เฮ็ดไข่บาน
นี่พี่น้องโอ้เห็ดเผิงเห็ดเผิงเห็ดเผิง
โอ้นั่นเฮ็ดเผิงนี่เฮ็ดไข่นี่เฮ็ดปวกขาขาด
เห็ดปวกขาขาดก็มี
หยังมุ่นดอกมัน
นี่พี่น้อง เห็ดเผิงอีกดอกหนึ่ง ก็ได้อยู่บ่แม่นบ่ได้
ที่นี่เฮ็ดเผิงวะแถวนี้วะ
อืม นี่เห็ดไข่พี่น้อง
เคยพ้อวะ นี่เด้อตัวว่า
<laughs> มันมีขาอยู่บ่น่ะ
บัว
เห็ดไข่
เนี่ยเดี๋ยวเป็นกินมัน
แล้วก็เห็ดปวกดอกนี่ มีขาบ่บุ โอ้บ่มีพี่น้องมีแต่ดอก เอานี่ขามันบ่มีนี่ พอพ่นเก้าพี่น้อง พ่นจ้องเห็ดเว้ย
เฮ็ดมันปูเหลือง
ผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาก็ถ่าเอาแตะอันมันใหญ่
โอ้เขาเจ้าแก้วแน่ละต้น
แม่นอันใดใหญ่เฮาก็แกะเอา มื้อนี้นุ่มก็ได้สองดอก
โอ้มือนั่นหลายก็มี
แม่นมื้อนั้นเต็มพ่น จงไว้ซ้ำใดเฮาก็เอาซ้ำนั่นแหละพี่น้อง นี่เพิ่นก็จงไว้เฮาคือกันนั่นล่ะแต่ว่าเฮาจงไว้ให้เพิ่นหลายเติบ สี่ห้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งหมาสามตัวมันมาอยู่ข้างในนี่ตื่นหมด จังไดล่ะก้มหน้าหาเห็ด งวกขึ้นแล้วมีแต่หมา ตื่นหมดดิเดี๋ยวนี้มึงหัน มันก็บ่เห่านี่เนาะ บ่ปากบ่ตีงเนี่ย
ยืนเห็นเลยอยู่บ่
ตื่นหมดเว้ยแล้วยืนแนมหน้าเฮาอยู่ เออ
นอนเลย
<laughs>
หากินต้น
ก็บ่ว่าจังใด เก็บให้มันปูกันพี่น้อง จังใดก็ได้ผ่านป่ามันล่ะ ไปผัดกันตัว เห็ดอื่นมันหายาก ตื้มกันเนาะพี่น้อง ตรงนี้ละหมู่เพิ่นเก็บไป เก็บไปขาย ถ้าหนุ่มบ่เก็บขาย หนุ่มสิเก็บไปกิน หนุ่มสิเก็บไปผัด ดอกใหญ่อยู่ดิ หลายพี่น้อง ตื่นหมากับพวกนั้น นี่เอาม้วนดอกใหญ่ๆนี่ ล้างออกดีๆแกงปนกัน ไปพี่น้องไปต่อ พูนอ่ะเต็มหนึ่ง บ่ปากบ่ติงเนาะสูเนาะ เฮ็ดเพิงพี่น้อง คืองามแถวว่าสองดอกพี่นำกัน พ่อได้ป่นได้แกงเหรอตัว นี่จ้า
มีหมู่มันดี มันคือเป็นจังซี่
เฮ็ดเพิงพี่น้องใส่
นี่
เงามันเกิดอยู่เงาใหม่
บานพุ่นดอกมันงาม
บ่
นี่ดอกงามที่โคนนี่เนี่ยเนี่ย
อืม มาเอาดอกนี่กันพี่พี่น้องคือเป็นตะลิตนแท้ เกิดเส้น หากใหม่วัน
โอ้พุ่นดอกมันแพงงาม
โอ้เอาบ่ได้พี่น้องเอาไว้นี่ละ โอ้ เฒ่าโพด เอาไปเอาดอกพุ่น ใส่ดอกงาม
ดอกงามดอกนี้ก็งามแต่ว่าดอกมันงามกว่า
บ่ นี่ดอกเฮาสิได้ อุ้ย หญ้านี่แม่ ใส่
พุ่น
ใกล้แท้โอ้ เราจะมุดเข้าไปทางไหนเนี่ย ดอกนี่บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้อันนี้อย่างนี้อันนี้ก็แม่น
เอ้ย
เนี่ย
โอ้โห
แต่ว่ามันล่ม
เอา เถาบ่
นุ่มๆเอาไปแกงกินได้อยู่
เออ
เอาเอาได้ พี่พี่น้องดอก เนี่ย
เพิงโล้น เอา ก็มือได้ปะ
แม่นหยัง
มันมิ่ม มันโล้น
บ่ แม่นเข้ามาเอามันหรอบ่หั่งเผิงหั่งมิม
เอาเขาต้องเอาเมื่อตัว
นี่พี่น้อง โอ้ยมาพ่ออันนี้โลนพี่น้อง อุ้ย หั่งเผิงหั่งมิม แสดงว่ามันหมดอายุบ่ น้ำหวานมันก็บ่มีแมันว่ามันจังเหีย
เออมันใหญ่นี่ลูกมันใหญ่มันใหญ่นี่
โอ้มันเป็นห้างห่างพี่น้องห้างห่าง
ใหญ่นี้แล้วมันกระโดดเติบมันผูที่มันสิผูเอาลวด
หาเห็ดเฮา พี่น้องเบิ่งดอกนี่บาน อ้อมไปอ้อมมาอยู่หม่องเก่า เฮาก็พอ เดี๋ยวหนุ่มสิพิสูจน์โอ้ย เดี๋ยวเด้อขอเวลาถ่ายรูป มันเป็นจั่งซี้พี่น้องมันนุ่ม แต่ว่าหนุ่มสิเอาไปอยู่เพราะว่าหนุ่มเมื่อหอดเฮือนหนุ่มก็สิไปแกงโหลดไหม แกงกินแรงนี่แหละพี่น้องนี่ ผู้เฒ่ามักมันจังบ่ได้ยำพันว่า เอาเอาพี่น้องเอา พี่น้องนี่เฮ็ดหยัง เฮ็ดเพิง เพิงอีหยังบุ แต่หนุ่มเห็น พี่น้องเก็บกินอยู่หนุ่มสิเก็บใส่ตาไป เขาเอิ้นเฮ็ดเพิงหยังพี่น้องมีแบบสิ กินได้บ่น้อ เอาไปให้ผู้เฒ่าเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหนุ่มสิไปเบิ่งคลิป คลิปพี่น้อง ว่าพี่น้องเคยเก็บบ่หนุ่มว่าหนุ่มเคยเห็น สาวเล็กเก็บอยู่หน้านี่ ไข่เห็ดละโงก พี่น้องหนุ่มได้ไข่ แม่นบ่ล่ะ เอาบ่แม่น ไข่เห็ดอันนั้นล่ะ บ่แม่นพี่น้องเนาะมันเห็ดละโงก ดมพิสูจน์แล้วมันไม่ใช่กลิ่นเห็ดละโงกเอาไว้ เห็ดเพิงพี่น้อง ดอกนี้งาม น้องถ่ายรูปสักก่อน นี่จ้า นี่เห็ดขี้ไก่เดือนเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มสิลองเก็บไปกันนะเพราะว่าบางเทื่อแม่หนุ่มเราคิดอยากเราก็กินอยู่ นี่ แต่ว่าต้องเก็บไปหลายๆดอกนี่เป็นหมู่กันเห็ดขี้ไก่เดือนพี่น้อง เห็ดเพิงพี่น้อง โอ้เอาบ่ได้แล้ว เห็ดดินจ้า เห็ดดินพี่น้อง งามคักพี่น้องเห็ดขี้ไก่เดือน เนี่ย นี่อิหยัง
สองดอกนี้เหมือนกัน
พอเฮ็ดเพิงอีกแล้วพี่น้อง
สองน้อย
เฮ้ย
อืมหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
คูณสาม
โอ้ มีอีกว่าดอกที่สี่ ตอนนี้เห็นสามดอก
ต้นนี้แห้งหายาก
อืม ผู้ใดล่ะคือร้องเพลงดีแท้ มันกำลังออกพี่น้องนะสองดอก โอ้ยซ้ำนี่ละแซ่บ อืม
นี่เป็นดอกแบบ
เฮ็ดขี้ไก่เดือนบ่
อืม
โอ้แม่นแบบสี่ละ
ธรรมดามันดำเหมือนพวกแม่น
มันก็งามเนาะมันเลยเป็นจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะกิมมึงกันนะ แม่นนั่นละเฮ็ดขี้ไก่เดือนพี่น้อง
ปานนี้ก็ออกแล้วธรรมดามันเปิดสอง
ใส่ โอ้
ถึงสองดอก
เอาไปหยังคือเอาถิ่ม เอาพี่น้องเพิ่นไปหยังเพิ่นคือเอาเห็ดถิ่ม
มันพอแกง
มีแต่เห็ดงามๆ
ไปนี่ไปห้องซ่า
เออ เอาซั่น โอ้ยมาสร้างเทถิ่ม ผู้ใดพี่น้อง หรือตาเพิ่นขวมเย็น
บ่แล้วเนาะ
ไป
ของเก็บตัว
เฮาก็ไป พี่น้องเฮ็ดไข่อึ่ง หนุ่มเอิ้นเฮ็ดไข่อึ่ง แต่ว่าหนุ่มบ่กินเนี่ยเป็นจั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดไข่อึ่งนะจ๊ะ ไปเอาบ่เอา นี่มันเฮ็ดหยัง โอ้เฮ็ดน้ำหมาก โอ้ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่ เฮ็ดเผิงจ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นเฮ็ดเผิงหยังล่ะพี่น้องท้องขาวๆนี่ หนุ่มเพิ่นร่วมว่าเป็นเฮ็ดเผิงอัน มันบ่แม่นเฮ็ดเผิงแต้ มันเป็นเฮ็ดเผิงหยังบุแต่ว่าหนุ่มเก็บกินดูอยู่นี่
ตรงเนี้ย
โอ้เฮ็ดเผิงแง่พี่น้อง เฮ็ดเผิงแต้นั่นท้องเขียวๆอันนี้เฮ็ดเผิงแง่บัดนี้นี่นี่ ท้องขาวๆนี่พี่น้อง
ตรงเนี้ยมัน
พี่น้องเห็ดดิน
โอ้ย
<laughs> แล้วก็นุ่มสิให้พี่น้องเบิ่งอันหนึง เนี่ยเห็ดสามดอกนี่ กินบ่ได้
โอ้ย
ไปเอาเห็ดน้ำหมาก กับอายหนุ่ม ใส่ละ
ใส่ค้อน นั่นอยู่ทางคุณ
เอา เปลี่ยนทางไหมพี่น้อง
แต่วันนี้ให้เพิ่งหน่อย
เขาเข้าผิดบ่ ไว้หน่อยก็สิน้อย มันบ่แม่นเห็ดน้ำหมากนี่เห็ดกอ
อ่ะผมให้ตัวนี้คือขาเนี่ย
เห็ดกอพี่น้อง สีนี่นั่นที่ที่นี่
บ่
ขายาวก็ได้ตัว
เอาแม่นี่ดี โอ้ยงูบ่
นี่เห็ดกอมันสิเป็นเส้นที่ที่ แต่ว่าเห็ดน้ำหมาก นี่เห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้อง มันสิเป็นเส้นห่างๆนี่นี่ ที่กับห่างนี่ ห่างนี่เห็ดน้ำหมากที่นี่เห็ดกอ นี่พี่น้อง
แม่นบ่เยี่ยม
อืมหาอีก
นี่เกิดซ้ำนั่น
ไปเอาเห็ดเผิงเฮา
นี่ถึงดอกนึงที่ข้าวโพด
เอา จั่งสี่ก็มี สองดอกคุณตัว
อ๋อบ่
เอานี่ใบใหม่พ่อแม่นขอโทษหลายๆนี่เห็ดเผิง นี่เห็ดเผิง เออเห็ดเผิงบานนี่พี่น้อง นุ่มสิให้เบิ่ง นี่เห็ดเผิงแต่ นี่เห็ดเผิงแง่ นี่สองอันนี้ เห็ดเผิงแต่กับเห็ดเผิงแง่ นี่ บานนี้เบิ่งหันเด้อ เห็ดกอก็เห็ด น้ำหมาก กอกับเห็ดน้ำหมาก
เอาให้ละมาก็ได้หรอก
เห็ดน้ำหมากขาวสีขาว
นี่นี่นี่
ไปเอาเห็ดเผิงเฮา
ขาแดงๆหัวแดงๆ เป็นหรอบ่
เดี๋ยวพี่น้อง นี่เห็ดเผิงดำๆนี่ ดำๆนี่นุ่มเห็นพี่น้องเก็บอยู่ นี่เอาบ่ได้ดอกมันเฒ่า แต่ว่านุ่มได้ยินเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเผิงลิ้นหมาเอาไว้ ใส่ น้อยๆนี่อิหยังนี่วะ บักเหลื่อม นี่เห็ดเผิงเฮาบาด นี่พี่น้องเห็ดเผิงแง่จ้า เฮ้ยเห็ดเผิงแต่ โอ้ นี่เห็ดเผิง เห็ดเผิงน้ำอ้อยบาน แม่นบ่
อืมฮะ ขามันสีเดียวกับดอก
เออแม่นนี่เห็ดเผิงน้ำอ้อยจ้าเห็ดเผิงตอง เห็ดเผิงจ้า น้ำอ้อยพี่น้อง นี่เห็ดหยังพี่น้อง เอามาเบิ่งกันนะ โอ้เห็ดอันนั้นล่ะ ที่มันคือเห็ดละโงก แต่มันว่ามันเห็ดละโงก เนี่ย เอาไว้ อีกกี่เดือน เห็ดดินพี่น้อง เห็ดปวกว่าซั่น เห็ดปวก หังบ่ฮู้ว่าเห็ดปวกหยังว่าซั่น ปะเฮา นั่น โอ้แหงฝ่าว เห็ดปวกหยัง
ตาผมเอาให้เราให้ถึงบาน เห็นแล้ว
ใส่ <laughs>
นี่
นี่เห็ดเพิง
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
นี่ดอกสี่
สี่
จูม
เอาดอกอยู่หั่นนี่หนึ่งสองสามสี่
ตัวนั้นให้เพิง
นี่เห็ดเพิงหนึ่งนี่นี่ไว้มันต้องไปเห็นอันนี้มันแม่นบ่
บ่เห็นตัวนี้ละบ่ให้เพิงตัวนั้นเห็นตัวใดมันเห็นมันมันบ่งามเลยบ่นับมัน
โอ้ พี่น้อง เขาเอาเห็ดเพิงน้ำอ้อย เขาจะไปกิมเห็ดปวกเนาะ
นี่อีกมีคำนี้บ่
เขาเห็นเห็ดปวกแล้ว
ตาบนั่นล่ะ ตาบหมู จนสิเฒ่ากระเทินเนาะ
โอ้ย งามงาม
อืม
งามอยู่งามอยู่ พี่พี่น้อง อ๋อ กล้าดึงดอก
ดึงบ่ได้ขาดเพราะมันเอ็น
อืม นี่เห็ดเผิงพี่น้อง ตั้งแต่ นี่เห็ดปวก โอ้ยแนวกินขามันเนาะ
อ๋อมันลมย้อนแนวกินบ่ได้ลมย้อนเฒ่าบ่
บัวบ่ได้เฒ่า แนวกินมันนี่พี่น้องขาจนแตก
อืมแนวจัวมัน
นี่บ่ทันเฒ่าดินี่
หมด
เห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบ เอานั่นบ่ดอกหนึง
อืม
น้อยๆงามแท้
แม่น เออดอกที่สี่
นี่พี่น้อง มีดอกนมอยู่
มันนั่น
เนี่ย อีหลีบ่มันมีอีกบ่
งานหาหมดแล้วว่า
ปวกตาบตัวพี่น้องนี่ขาหินเหียนนี่ เนี่ย
นี่ดอกนี่คือ
หาอีกกันนะ
จำนวนหรอ
พี่น้องนี่เฮ็ดผึ่งแง่ ขาวๆนี่
คนเห็ดปวกเลยเนาะมันบ่เกิด
อืม ก็บ่เกิดเนาะ ให้เพิ่งแต่พี่น้อง
นี่ก็นั่งหามึงเห็นละสองดอก
แม่หยัง
เห็ดเพิงมาอยู่ที่บ้าน
บ่โอ้ได้ได้เห็ดเผิงน้ำอ้อยนี่เห็ดเผิงแต่เด้อพี่น้องเด้อ
หามึงเอ้ยมาลีอยู่ที่ต้น
บานไปเอาเห็ดเผิงน้ำอ้อย โอ้พุ่นบ่
ไอ้เชี่ย
งามแท้
ดีดีเลย โอ้มันขยับมาพี่
นี่พี่น้อง มาอยู่ใต้หากไม้พี่ โอ้ยขาขาวงามคักยาวพร้อม ของเพิ่นเกิดหลี หลีงาใหม่เนาะขาเลยเป็นยาวๆพี่น้อง นี่จ้า จ้า ให้ขีดกี่เดือนพี่น้อง ปะพี่น้อง หอดทางออกแล้ว ตอนนี้เวลาสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที สี่โมงแลงห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะเฮาเข้ามาตอนบ่ายสองสี่สิบ นั่นละเวลาทั้งหมดทั้งมวลเห็ดก็ได้อยู่จ้าพี่น้องได้เห็ดรวมไปแกงเนาะ มีเห็ดเผิงเห็ดปวก เห็ดขี้ไก่เดือนเห็ดกอได้ดอกหนึ่ง นี่ล่ะจ้างามอยู่ดิพี่น้องได้แกงอิ่มหนึ่งพุ่นล่ะ ตอนนี้เห็ดมันก็อึดเนาะนุ่มก็ย่างว่าสั่นก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องก็ถือว่าได้อยู่ไปแกงกิน แกงกินแลงเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องที่มาเก็บเห็ดนำนุ่มจ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มเด้อกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มเด้อจ้า คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณค่ะ